เรารู้อะไรบ้าง เป็นคำพูดที่ดีครับ แต่ผมถามกลับต่อไปว่า แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าอะไรที่คุณจำเป็นต้องรู้หรือเปล่า รู้ในสิ่งที่จำเป็น ใช้ในสิ่งที่รู้สำคัญตรงนี้
พี่คิดยังไงกับคำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ คือการรู้ว่า ตนเองไม่รู้อะไร
ก็เห็นด้วย แต่ว่าโลกแห่งความเป็นจริงคือ ผมเจอคนเยอะมากเลยนะ ที่ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยนะ แต่มันสำเร็จแล้วอะเอาง่ายๆเลย ลูกค้าผมแต่ตอนเด็กๆเลย ขายดีมากแต่ยิง ad ไม่เป็นอย่างเงี้ย อืม ลูกค้าบางคนรวยมากเลย ยังไม่รู้เลยกลุ่มลูกค้าแปลว่าอะไรอะมันมันตรงกับคำถามนี้ป่ะล่ะว่าแบบ ไม่รู้ว่าต้องรู้อะไรหรือเปล่าล่ะ มันแยกกันสองอย่างนะ มนุษย์ที่อยากรู้มากขึ้นอยากเก่งขึ้น ดังนั้นความรู้คือสิ่งที่เขาต้องหา แต่ถ้าคุณอยากจะขายของให้ดีหรือว่าอยากรวยขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องหาคือเงินนะ ซึ่งการได้มาซึ่งเงินน่ะ บางคนน่ะใช้วิธีเดิมตลอดทั้งชีวิตก็ได้แล้วอ่ะ ถูกไหมสมมติบ้านผม สมมติผมเนี่ยขายลอตเตอรี่ถามว่าผมต้องฉลาดขึ้นไหมผมอาจจะขายลอตเตอรี่ไปเรื่อยๆแล้วผมเก็บตังค์ก็ได้ถูกไหมมันก็ได้เงินมากขึ้นน่ะ ถ้าเขาว่าพอแล้วมันก็พอไง กลับมาคำถามก็คือบอกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเรารู้อะไรบ้าง เป็นคำพูดที่ดีครับ แต่ผมถามกลับต่อไปว่า แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าอะไรที่คุณจำเป็นต้องรู้หรือเปล่า ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่า รู้ในสิ่งที่จำเป็น ใช้ในสิ่งที่รู้สำคัญตรงนี้ คุณไปดูนักฟุตบอลเลยครับ นักฟุตบอลระดับโลกอย่างเมสซี่อย่างเงี้ย ใช้ท่ายากบ่อยไหมน้อยมาก แต่เป็นคนที่เลี้ยงผ่านคนเยอะที่สุดในโลกล่าใบนี้แล้วอะเปรียบเทียบกับอะเนย์มาร์ก็ได้โรนัลโดก็ได้ท่าโคตรยากเลย ยังเลี้ยงผ่านคนน้อยกว่าเมสซี่เลย เอานี้ง่ายๆนะเรื่องฟุตบอลนะเศรษฐีเหมือนกันทำธุรกิจไม่กี่ธุรกิจก็รวยได้เยอะแยะ ใช้ความรู้ระดับแค่ป สี่ ที่เถ้าแก่เขาเรียนมาก็มี ผมถึงบอกว่าความรู้ถ้านิยามสำหรับผมไม่จำเป็นต้องรู้เยอะ รู้ในสิ่งที่จำเป็นก็พอ แล้วก็ใช้ให้มันคล่อง พอคุณถึงจุดที่ความรู้นั้นน่ะสามารถใช้ได้แค่นี้แล้วอ่ะ คุณค่อยขยับก็ได้ บางคนจะเจอปัญหาคือความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดใช้คำนี้ คือรู้แม่งรู้ไว้ซะหมด รู้ทุกอย่างอ่ะ ยกเว้นรู้เรื่องตัวเอง นึกออกไหมครับ มันก็อยู่ที่ balance แต่ผมคิดว่าการเอาไปใช้มากกว่าสำคัญที่สุด เราเรียนมหาลัยมาใครเรียนสายวิทย์ ผมมั่นใจคุณต้องเรียนวิชาพวก stat diff equa อะไรพวกเนี้ย ถามว่าถ้าคุณขายของออนไลน์คุณทำธุรกิจคุณได้ใช้ไหมต่อให้คนทำ real estate หลายคนยังไม่เคยต้องมา diff หรือมาทำแบบอะไรพวกนี้เลยอะ integrate อะไรเงี้ย ถูกป่ะ อืม แต่อย่าอย่าไปรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผม anti เรื่องความรู้นะ ผมแค่บอกว่าดี แต่แค่บางคนน่ะ พอไปโฟกัสหาความรู้ แต่ลืมโฟกัสเรื่องหาเงินหรือเปล่าไง ถูกป่ะ คือ every ทุกอย่างที่คุณรู้อ่ะ คุณต้อง apply ได้ สิ่งที่พ่อผมสอนนะ คุณต้อง apply เป็น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณต้อง apply เป็น ถ้ามันอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น สถานการณ์อย่างนี้ ไอสิ่งที่คุณรู้แค่นั้นน่ะ apply ยังไง มากกว่าเรื่องเหล่านี้มันสำคัญมากกว่าไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องอ่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือที่ผู้ใหญ่ทุกคนพูดว่า know who ดีกว่า know how อ่ะ จริงหรือเปล่าผมตอบเลยว่าจริง ขอแค่คุณรู้ว่าเรื่องที่คุณไม่รู้อ่ะใครรู้อ่ะ คุณก็สบายกว่าคนทั่วไปครึ่งหนึ่งละเพราะอย่างน้อยคุณโทรหามันได้ไงอย่างผมมีเพื่อนเก่งๆเยอะมาก แล้วแบบต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยว่าแบบเป็นคนที่เอ็นดูผมอะผมไม่รู้เรื่องอะไรไม่เก่งเรื่องอะไรเงี้ยผมโทรถามเขา เขาตอบผมหมดทุกเรื่อง ดังนั้นผมไม่ต้องไปนั่งอ่านเองอะ ใช่ไหมมันก็แบ่งเป็นหลายเอกหลายหลายหลายศาสตร์นะแต่ว่ามันไม่จำเป็นว่าแบบคุณต้องซื้อหนังสือกฎหมายซื้อไฟแนนซ์ซื้อบัญชีซื้อ marketing ซื้อ sales management ซื้ออะไรแบบเนี้ยมาอ่านทั้งหมดถึงจะรวยได้อะมันมันก็มันก็อาจจะต้องหนักไปอะแต่ว่า ถ้าคุณอ่านไหวคุณทำได้มันก็ดีนะ อืมแต่ว่าเอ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 าเท่าที่ใช้เอามากกว่าที่ใช้ระดับหนึ่งแล้วก็พัฒนาไปด้วยกับตามผลลัพธ์ไปด้วยผมว่าประมาณนี้ดีกว่าผมใช้วิธีการเรียนรู้แบบนี้กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีธุรกิจหรือชีวิตนะคือมันต้องมันต้องรู้รู้แล้วก็ไม่รู้แต่มันก็ต้องมันต้องแบบไปกันพอดีกันแต่ไม่ใช่แบบรู้นำแล้วไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้